อยากเรียนทำเล็บต้องทำยังไงบ้าง อาชีพช่างทำเล็บเงินเดือนเท่าไหร่ ช่องทางนี้มีคำตอบค่ะ รู้หรือไม่คะว่าช่างทำเล็บสมัยนี้ค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ในประเทศไทยช่างทำเล็บค่ะ เริ่มต้นที่ เก้าพัน บาท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถและประสบการณ์ของอาชีพช่างค่ะ แต่พอแอบได้ยินมานะคะว่าบางคนเนี่ยเฉียดเฉียดกับ สามหมื่น เลยนะคะ อันนี้ไม่รวมทิปกับคอมมิชชั่นนะคะ ประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ อยากเป็นช่างทำเล็บ รู้ไหมคะว่าเราเริ่มจากอะไรก่อน พลอยขอแนะนำเลยนะคะว่าหนึ่งเลยนะคะ ให้เราไปเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ อย่างน้อยอาจจะ หนึ่งวันหรือ เจ็ด วันก่อนนะคะ ทำให้เรารู้ว่านะคะ เราอยากจะเรียนมันจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีเนี่ยความรู้สึกอยากนะคะ กับความที่เราอยากจะเป็นจริงๆอ่ะ มันต่างกันมากเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วจะเป็นเลยนะคะ เรียนแค่ เจ็ด วันเป็นแล้วหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องไปฝึกประสบการณ์ก่อนนะคะ เราต้องลงลูกค้าจริงๆค่ะ อย่างน้อยนะ สาม เดือน ถึงจะรู้ว่าเราอ่ะชอบมาจริงๆไหม แต่ไม่ใช่ว่า สาม เดือนเราก็เก่งนะคะ ต้องเก็บประสบการณ์ขึ้นไปอีกค่ะ ทำเล็บนะคะ มีหลายทักษะมากนะคะ ไม่ใช่แค่ตัดหนัง ดุนหนัง ทาสีจบค่ะ มีการทำดีไซน์นะคะ มีการต่อเล็บ แล้วก็เป็นทั้งงานซาลอน แล้วก็งาน professional ด้วย ซึ่งหลายๆคนนะคะ อาจใช้เวลายาวนานเกือบ ห้า ปีเลยก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ค่ะ แต่สมัยนี้นะ ช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางอะไรมากมายค่ะ Pinterest Google นะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับเรามากๆเลยค่ะ ต่อให้เรามีพื้นฐานที่สำคัญนะคะ เราก็สามารถเรียนได้เรื่อยๆเลยค่ะ บางคนนะคะ ก็เข้าใจผิดว่าการเรียนทำเล็บนะคะ เรียนแค่ช่องทาง YouTube ก็เพียงพอแล้ว จริงๆไม่เพียงพอนะคะ อย่างน้อยค่ะ เราจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่ฝึกสอนค่ะ ให้เรานะคะ ได้เรียนแล้วก็ซึมซับความรู้จากแต่ละบุคคลแต่ละท่านค่ะ ซึ่งอาจารย์สอนทำเล็บที่ไทยเนี่ย เก่งๆหลายคนเลยค่ะ แต่ไม่ให้หยุดเพียงเท่านั้นนะคะ เราเรียนแล้วค่ะ อยากให้กลับมาฝึกนะคะ เราจะเก่งไม่เก่งค่ะ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของเราเท่านั้นเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์เบื้องต้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบค่ะ เพราะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอาชีพช่างทำเล็บมากแค่ไหนค่ะ แต่พลอยขอยกตัวอย่างนะคะ ที่เมืองนอกแล้วกันนะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คนที่จะเป็นช่างทำเล็บนะคะ ไม่ใช่เรียนจาก YouTube แล้วก็มาเป็นช่างทำเล็บได้เลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยจะต้องมีการผ่านหลักสูตรนะคะ มีการสอบ license นะคะ การเรียนเนี่ยอย่างน้อยก็คือ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะ เรียนเนี่ยหกเดือน ฝึกประสบการณ์อีก หนึ่ง ปีกว่าๆเลยค่ะ แล้วแต่กฎหมายของแต่ละรัฐนั้นนะคะ ถ้าใครไม่มีใบ certificate หรือ license ตรงนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถประกอบวิชาชีพช่างทำเล็บได้เลยนะคะ ช่างทำเล็บที่เมืองนอกนะคะ เงินเดือนหลักเกือบแสนเลยก็มีค่ะ ถ้าคนที่ผ่าน license นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่าอาชีพช่างทำเล็บนะคะ เผินๆเนี่ยไม่ใช่อาชีพที่คนไทยหรือว่าบางคนคิดกันนะคะ เป็นอาชีพที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็ไม่ได้มาง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เราก็คือต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ อาชีพของเราเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจมากนะคะ แล้วอาชีพช่างทำเล็บนะคะ เป็นอาชีพที่กฎหมายไทยค่ะ ระบุไว้ชัดเจนว่าให้คนไทยเท่านั้นทำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ